สวัสดีครับเด็กๆหลังจากที่ห่างหายจากครูแบงค์ไปนะครับที่ผ่านมาเราเรียนแต่วิชาสุขศึกษาเนาะวันนี้เรากลับมาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาในชั่วโมงที่สองหลังจากที่ครูแบงค์ให้เด็กๆทำท่ากายบริหารร่างกายไปคนละสองท่านะครับสัปดาห์นี้เรามาเจอกันที่เข้าสู่อุปกรณ์กีฬานะครับแต่ช่วงยุคโควิดแบบนี้เด็กๆไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับเด็กๆเรียนที่บ้านคุณครูจะให้เด็กๆนำสิ่งของวัสดุที่อยู่บ้านมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนวิชาพละศึกษานะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จะทำท่าอะไรปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับวันนี้ครูแบงค์ก็จะนำขวดน้ำนะครับที่ใช้ดื่มนะครับมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนวิชาพละนะครับแล้วขวดน้ำนี้จะช่วยในการกายบริหารร่างกายหรือเข้าสู่บทเรียนวิชาพละอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยขั้นตอนแรกก่อนที่จะเริ่มฝึกนะครับเด็กๆก็นำขวดน้ำหรือวัสดุที่เด็กๆคิดว่ามันเหมาะสมในการที่จะฝึกนะครับที่อยู่ในบ้านเรามาวางด้านซ้ายมือของตนเองและก็ด้านขวามือของตนเองนะครับโดยแบบฝึกแรกจะเป็นการสไลด์ไปแตะขวดน้ำนะครับแบงค์นำขวดน้ำมาใช้โดยเด็กๆอาจจะฝึกสักไปกับ นับหนึ่งไปกับนับสองนะครับสักสิบรอบนะครับเอาโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับเด็กๆจะต้องยืนเท้านำเท้าตามก่อนอย่างที่แบงค์เคยสอนไว้นะครับก็คือเอาขาที่ถนัดไปไว้ด้านหน้าขาที่ไม่ถนัดไปไว้ด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามก้มตัวเล็กน้อยนะครับ สี่ ห้าปึ๊บแล้วก็มาจบตรงกลางนะครับจบไปแล้วแบบฝึกแรกนะครับโอเคอ่ะโอเคครับเด็กๆมาต่อกันเลยในแบบฝึกที่สองนะครับแบบฝึกนี้ก็จะเป็นการสไลด์นะครับซิกแซกนะครับเพื่อเอาอุปกรณ์เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยครูแบงค์ก็ยังนำขวดน้ำไว้นะครับเด็กๆก็หาขวดน้ำเปล่าๆมาตั้งไว้สัก ห้าถึงหก ขวดนะครับเพื่อทำการสไลด์ซิกแซกไปด้านหน้านะครับไปกับนับหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูแบงค์จะสาธิตให้ได้ดูสักสามรอบนะครับอ่ะแต่ก่อนที่เด็กๆจะสไลด์ไปด้านหน้าอย่าลืมนะครับรูปแบบวิธีการยืนเด็กๆจะต้องยืนเท้านำเท้าตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อว่าทำการสไลด์ไปด้านหน้าเอาขาที่ถนัดไปไว้ด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ อ่ะโอเคครับเด็กๆครูแบงค์สาธิตให้เด็กๆดูสามรอบแล้วนะครับเรานำวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่มีอยู่ในบ้านที่เหมาะสมในการออกกำลังกายนะครับในทักษะการสไลด์นะครับทักษะนี้เราสามารถนำไปใช้ได้หลายๆกีฬานะครับเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเป็นทักษะอะไรครูจะนำอุปกรณ์อะไรมาสาธิตให้เด็กๆดูนะครับ ก่อนที่จะหมดชั่วโมงวันนี้ไปนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับให้เด็กๆเลือกมาทักษะใดทักษะหนึ่งของวันนี้นะครับอัดคลิปส่งมาให้ครูแบงค์ดูด้วยนะมาเป็นการแลกเปลี่ยนทักษะกันในกลุ่มไลน์พละศึกษาป สี่ แล้วก็ป ห้า นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ